เออโอ้เออเออ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ผมเป็นทหารเรือนะ อันนี้พี่ขอโทษนะครับพี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่อชาตรี
สวัสดีครับ ผมบีม รีรันพงษ์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ นี่ยังไงดีนะ Easy
ขอมานั่งด้วยกันหน่อยได้ไหมครับ ขอคุยกันหน่อยนะ
โอ้ นี่วันนี้เราจะมาไอ้นี่นะครับ
พี่ขอโทษนะครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่ชาตรีอันนี้น้องชื่ออะไรฮะ
โอ้ my god
เหรอ ผมแนะนำตัวกันนะพี่นะผมเป็นทหาร
ว้ายแกขโมย
Give me the cookies back!
คุกกี้ของฉันไปเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ฉันว้าย สวยแล้ว
Give me the cookies back!
ไว้ไว้ไว้
เราจะสุ่มกินอาหารตามตัวอักษรพยัญชนะไทย It's Granny!
กุญแจใต้หลังคาโอเค เฮ้
It's Granny!
ย อย่านะคะคุณ ยายผมไม่ชอบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
What?
โอเคเสร็จแค่นี้แหละ ผมก็รู้นะ ระวังตก โอเค นี่ มาเล่นเกม Roblox ดีกว่า น่ากลัวจริงเลยคุณยายห่วย เฮ้อ แล้วก็ประตู แล้วก็ ไอ้นี่ด้วย รีวิว โอ้ my god ทำไมมันอ้าย โอ้โห มันตายไปแล้ว
พาไปด้วยดิ พาไปกินหน่อยร้านนั้นอ่ะ ร้านจากนี้ผมจะพาไป
คนนี้นะ
Give me the cookies back!
โอ้
เฮ้ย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 
Come here, you!
อย่า
What?
โอ้ยไม่เอาผู้หญิงไว้นั่นหรอกเอาจากผู้ชายห่วย กระโดด ฮะ โอ้ยมันโดนไปแล้ว โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ยังไงผม ปะ
ไม่ เบบีครับ หน้าฝนนี้ต้องมาทำเมนูไวรัล ไส้กรอกแดงทอดครับผมเนี่ยบังมั่วๆไปเลย ใครจะบังสวยงามก็แล้วแต่นะฮะเคล็ดไม่ลับของผมก็คือเริ่มทอดตอนที่น้ำมันยังเย็นๆอย่างนี้แหละครับผม
แล้วก็เปิด โอ้ my god น่ากลัว
และน้ำมัน ร้อนขึ้น จะได้สุกจากข้างในไงตัวแป้งอ่ะ
เออ
20 นาทีไปเลยจ้ะแม่ ผ่านไปแล้วครับ 5 นาทีเขาก็จะหน้าตาแบบนี้เฮ้ยเริ่มน่ากินแล้วนะทุกคนแต่ยังไม่กรอบครับ TikTok Viral เนี่ยจะต้องกรอบกร่วมนะครับผม นาทีที่ 15 นะครับเบบีเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ กรอบแล้วแหละ แต่ผมว่ายังไม่ได้ พอนาทีที่ 20 นะครับผมก็จะเอามาพักไว้ที่ตะแกรงครับผม ความจริงมันทานได้แล้วนะ อร่อยด้วยทุกคนมันก็ยังไม่กรอบสุดเท่านั้นแหละยัง
ว้าย
ผมว่าเนี่ยกำลังได้เลยรสชาติดี
สวยแล้ว
เราจะทำการทอดรอบสอง
มันจะรู้ได้ไงเนี่ย
รอบนี้ประมาณ5นาที
เฮ้ย
ครับ มันไม่นานไม่
Give me them cookies back!
ไหวแล้วครับผมลองไปทำกันดูนะครับ
เฮ้ยคุณยายมาแล้ว
What?
โอ้ยพวกแก
Give me them cookies back!
โอ้ยแกได้ยินใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร เปล่านะ
มานี่เออ
สวยแล้ว ว้าย คุณยายอย่าตามผมมา ว้าย
เอออันนี้มานี่ดีกว่าจำไม่ได้ลืม
คุณยายมา เปิด
What? Give me them cookies back!
ทำความสะอาดที่เกิดเหตุนี่ไงเราเพิ่งจะโจรกรรมเพชรจากพิพิธภัณฑ์นี้ไป ต่อไปก็เก็บกวาดร่องรอยไม่ให้ตำรวจ
Come here, you! What? Give me them cookies back!
ในรอยเลือดนี่เกิดการปะทะกันขึ้น โอ้โห หลักฐานสำคัญ
What?
โอ้สำเร็จ
กระจกแตกที่เราทุบแล้วขโมยเพชรไป เก็บไปให้เรียบร้อยมีรอยกระสุนด้วย
เฮ้ย
ที่เราโดนจับแน่เลย นี่รอยมือด้วยสำคัญมาก แล้วก็รอยเท้าโอเคครบแล้วนี่แหละเก็บกวาดเรียบร้อย
ไม่กอด ระวังตก
เออโอ้
โอ้ว้าว เอาใหม่เลย เฮ้ยเฮ้ยระวังตกนะ
เอออ้ว
เป็นไร ฮะ
ขาน้องพิษ
น้องพริกใช่ปะ
เออ
ระวังตกแล้วก็ไปเลย แล้วก็แค่ ว้ายตอนนี้ฉันจองแล้ว โอเคพวกแกรอด้วย ข้าว เอาใหม่เลยใส่ใจพวกแก เออ เออ แล้วก็โดนไฟ
ใช่
เฮ้ย อีกแล้วเหรอแก พี่สัจจานพวกแกไม่สนหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย เอาใหม่เลยพวกแก ฉันไม่ชอบ ฮึบ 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 ชึบ ฮึบ ชึบเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อยากให้เรารักกัน จะรักกัน เหมือนถ้าเธอโอเคของพี่ยดานรินยา <coughs> พี่ยดานรินยา เขาร้องเพลงถ้าเธอโอเคอะ รู้จักพี่ยดานรินยาไหม เออ ที่ลีน่าจังไม่รู้จักพี่ยดา เออ
ครับ
Let's go
ครับ
แล้วก็ ไปหยิบคุกกี้ได้เลย
โอ้
Where are my glasses? Give me the cookies back! Where are my glasses? Give me the cookies back! Give me the cookies back! Give me the cookies back! Granny's coming to get you. Yes, Granny!
อ้า